อืมครับพี่น้องครับผม ย่างสดๆนะครับ ย่างสดๆอ่ะมาไอายมาซิมเขาก่อนเฮา
นี่สนใจว่ามาจากพม่าใช่ไหมครับ
ซิมมึง ซิมแจ่วซีฟู้ด
เคยพม่าป่ะนี่
หึ
เคยพม่าป่ะนี่
ยุ่งก้าง
ย่างกุ้งเลยร้อนแดด
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีพี่น้องปองปายเอื้อยไอ้ายไส้ยิ่งสุขุสุคนครับผมนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีนะครับป๋ามดนะครับพี่สุสายใยของเรา
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้เพิ่นเอาอาหารทะเลมาเลี้ยงน้องๆนะครับ
หม้องมันเลยมันก็เลยแบบว่าบ่มาบ่ได้เดะค่ะ
มาหอดหมองมาหอดพัทยามาหอดแหล่งทะเลแล้วเนาะนะครับ
มันสดสด กินสดสด
พี่เราก็เลยนะครับซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกซื้อหอยแครงมาสู่กิน
เดี๋ยวมันมีมีเอ่อปลากระพงราดน้ำปลา
มีราดน้ำปลาพร้อม
มีก็ทำมาไปสั่งแล้ว
อืม
แล้วก็แล้วปลานึ่ง
ครับ แล้วก็ได้ยินว่าบอสก็จะมากินด้วยใช่ไหมครับ
แม่ค่ะบอสสิมา
บอสกำลังตามมาครับพี่น้อง แล้วก็มีน้องก้อยชาลินีนะครับ ศิลปินหมอลำสาวน้อยเฮาตอนนี้เพิ่นกำลังไปเที่ยวทะเลกันอยู่ มึงพี่น้องกุ้งไหมปุ้ยโตบักใหญ่ครับ ทางปุ่นเป็นหอยเทิงหอยเทิง
หอยหวาน
ปลาหมึก โอ้โหปลาทึ่งหน่วยใหญ่ดีเลยครับนี่ไหม
หอยหวานแล้วก็ใช่ใช่หอยหวานแล้วก็ปลาหมึกเด้อพี่น้องเด้อ
หอยหวาน อืม
แล้วก็หอยแครง
สดๆเลยพี่น้อง
แช่น้ำไว้อยู่ตอนนี้เพราะว่าเราเอาขี้ดินมันออกก่อนมันมีแต่ขี้ดินแหม
แซ่คือจังบอกหอยจูบเฮานี่บ่อ
แม่นต้องเอาขี้ดินออกก่อนมันคายออกคันซั้นเรากินบ่แซ่บเดะ
ืม ไป ครับ
ยำแต่ขี้ดินแล้วอ่าเมนูเราตอนเย็นๆนั่งเล่นแบบบรรยากาศสบายๆที่โรงแรมนะคะพี่น้อง
ครับผม
โรงแรมก็มีแต่ไทเฮาเนาะ
แม่นครับมีแต่ไทเรา
จักหน่อยบอสก็ตามมาตัวบอสกำลังอาบน้ำอยู่ แล้วก็มานั่งอันนี้กินเดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวไปเอาปลากระพงทอดน้ำปลามาตัวใหญ่ ๆเขาทอดแบะออกงามๆหอยแซ่บๆแม่นบ่
ป๊าด เห็นเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์เห็นในอั่นเขาเจ้าโพสต์ลงแหม
จ้ะนั่นแหละเป็นลักษณะในรูปนั่นเลย
ปลานั่นแหม ครับ
นะคะ
อืม
อยากให้กินเพราะว่ามา
ใหม่ๆ สดๆ จากทะเลนะครับพี่น้อง
กุ้งยังดิ้นอยู่เนาะบ่ได้ตายอยู่ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่าเอาขึ้นมาใหม่ๆ มันอยู่หม้องมันนะ
อันนี้เราใช้วิธีย่างแม่นบ่ครับ ยย่าง
ย่างจ้ะย่าง แล้วก็
อืม
เราอั่นซื้อไม้จิ้มแจ่วแหม เอามาจิ้มเอา จิ้มออกเอา กินตั่วบัดนี้
อ๋อ หอยใหญ่พี่น้องเต็มปากเต็มคำดีขนาดเลย
มันสิคือหอยจูบบ้านเราบ่
อวบๆ
ชิมเบิ่ง
เคยบ่ครับเคยเอาไปออมบ่มันออมได้อยู่เดะนี่แม่นบ่
บ่เอื้อยบ่เคยออมจักเทื่อดอกหอยหวานมีแต่ย่างกิน แต่ว่าหอยแครงนี่ก็
หอยแครงก็โอ้โฮพี่น้องมันตัวหน่วยใหญ่ๆครับ
ออมได้อยู่แล้วเออ
ปลาหมึก
หอยแครง
หอยเลือดบ้านเราเนาะ
แม่นไปเทิงหน่วยใหญ่หน่วยน้อย
บรรยากาศ
พอกัน
รีสอร์ทนะครับหม้องพัก พักอยู่นี่ซ้อสามวันสามคืนแล้วนะครับ คืนที่สาม <coughs> โอ้พ่อครัวเราตำหยังน้อนั่นเนาะพ่อครัวเรากำลังเฮ็ดน้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้มซีฟูด
เอาพ่นอยู่เสร็จแล้วอ๋อ
น้ำจิ้มซีฟูด
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเหมือนกันวะ
อืมตอนนี้ก็ทีมงานบางส่วนก็ไป เที่ยวบรรยากาศทะเลอยู่ ไอ้เข็ม ไอ้ต้น ก็จัดเตรียมไปท่าหมู่อ้ายเลาบอสก็สิกำลังสิตามมาครับ เนี่ยกุ้งเราสิเผาเลยบ่ครับหรือจั่งใดนี่ เพราะว่าถ่านเรามันแดงแล้วแหม
เดี๋ยวไอ้ตั้มอะไอ้ตั้มเก่งดูตั้มนะข้าวแม่งสุดยอดนะ
เพราะว่า <coughs> ต้องย่างแบบไฟแรงๆมันจั่งแซ่บเนาะกุ้งมันบ่บ่ไม่ต้องย่างสุกนะ ให้มันสีไหม้ๆก่อนสุก
ก็ต้องฝากอะไรมั้งกินร้อนๆเนาะ
บ่กินร้อนๆก็ได้ครับ เพราะว่ามันสุกไวอยู่ดอกเนาะกุ้งเนาะ
ผมว่าข้าวเหนียว
คราวเดียว ไฟแรงๆบึบบับบึบบับใส่เลย
ทันบอ
มีหอยแครงปลาหมึกครับพี่น้องกุ้งนะครับพู้นล่ะค่ำๆจักหน่อยพู้นล่ะเนาะอ้ายเนาะจั่งสิไปชิลๆอยู่
แม่น
ริมหาดทะเล
ไปดูพระอาทิตย์
ช่วงนี้มันร้อนอยู่ช่วงนี้มันร้อน
หวานเดียด
ร้อนแดด
ที่เป็นแม่นางสีเทาไป
จะซื้อไปให้กับเขา เอาว่าหั้นว่าหั้นคือจั่งใส่แบบอันนั้นอยู่ว่าหั้น
ถ่ายวิดีโอเนาะเดี๋ยวไปถ่ายวิดีโอก่อนเนาะยังไม่ได้วิดีโอกับเขาเลยวันเนี้ย
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ พี่สาวพี่สุสายใยป๋ามด
นะเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวอ่านท้ายวิดีโอ
นะครับ ใจบุญใจดีอีหลีครับให้หม้องพักน้องๆซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้กินอีก
ไม่ไม่ได้นะคุณเงียบเงียบเยอะก็ไม่ได้ตังค์กับเขานะวิดีโอเนี่ย
สุดยอดอีหลีป๋ามดเรา
มีดมีแต่ว่ามีเขียง
เออเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเขียง
ผมว่าป๋าน่าจะไปสร้างอีกสักที่ที่บ้านแพงอะผมว่า
ขายที่นี่ก่อนดิ ไม่มีทุนแล้ว ขายที่นี่ก่อน
ผมผม ผมสิได้มีหม้องเช่าอยู่นะอยู่บ้านแพงอะนะ
เนี่ยขายที่ข้างๆอีแปลงอย่า
อ๋อ ตอนนี้กำลังกำลัง
ไปยืมเขียงกับมีดมีดมีดบางป้ามาหน่อยเร็วมามามาหั่นปลาหมึก
ประกาศขาย
ได้ได้
กับเคียงเด้อ
ครับเจ้านาย
โอ้ป๋าสิขายที่ข้างๆรีสอร์ทนี่แม่นบ่ครับ
ใช่ขาย
อืมจักไร่ครับผม
ไร่กว่า
ไร่กว่าในราคา
เท่าเท่าเท่าผืนเนี้ยอันนี้ก็ไร่กว่า
ไร่ละราคาเท่าไหร่ครับ
ตารางวาถ้าถ้ากันเองก็เอาพูดตรงๆอะเก้าพันนะไม่ถึงหมื่นห่างจากทะเลประมาณเจ็ดเจ็ดโล
ตารางเมตรละเก้าพัน
ตารางวา
ตารางวา
ตารางวาละเก้าพัน
ตารางวาละเก้าพันนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจครับผม
เออ
อ่า สถานที่พิกัดพิกัดเฮาอยู่
ก็เท่าที่ที่เท่าโรงแรมอะไร่กว่าเหมือนกัน
ครับ
เออที่ไร่กว่า
แล้วโรงแรมก็ขายด้วยใช่ไหมครับ
โรงแรมถ้าใครใครซื้อก็ขาย
รีสอร์ทหรือโรงแรมขายด้วย
เอาคือใส่ผ้าใส่เจ้าพี่สัว
พร้อมที่
พร้อมที่เลย
อืม
ใครก็ไม่ได้เปิดทำไว้ก็ไม่ได้เปิด
ครับ
ขายขาย
ขายแล้วป๋าก็จะไปสร้างที่บ้านแพง สัก
ไปอยู่กับวัดโจ
ครับ <laughs> ไปอยู่กับบอสโจ อยู่ยาวใช่ไหมครับ
เอออยู่ยาวใช่อยู่ยาว
จะไปอยู่ยาว
ไม่รู้ว่าเขาจะให้อยู่ยาวเปล่าไม่รู้เราไม่รู้แต่ใจใจเราตั้งอยู่ตั้งใจอยู่ยาวอยู่แล้ว
ครับ
มันก็มีความสุขดี
ครับ
เราอยู่บ้านเราอยู่ตอนแบบว่า เจอน้องๆนุ่งๆพี่ๆก็มีความสุขดีไปอย่าง
มีความสุขนะครับเป็นกันเองด้วย
เออ เข้ากันเองไง
ครับแล้วก็อบอุ่นด้วย
เออเราก็นี่สบายสบาย
นะครับ มีบอสที่อืม
เหนื่อยเราพึ่งพาใส่ไป
บอสเพิ่นก็ดูแล take care ลูกน้องดีเมื่อวานนี้
เออก็ take care ดี
ขนาดวิดีโอเรากินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ครับ
วิดีโอกินก๋วยเตี๋ยว บอสโทรมาวิดีโอคอลมาเห็นทุกคนกินพร้อมหน้าพร้อมตา แกก็รู้สึกว่าอบอุ่นอืม
อยากจ่าย อยากจ่าย อยากเลี้ยงบอสเขาโอเคครับผู้นำเรียกผู้นำ
ครับ เป็นไงพวกน้องไปตลอดบ่
อืม
เป็นแต่เป็นตลอดบ่
รอดอยู่ครับ
ฮะ
รอดอยู่ครับ นอนหน่อยครับช่วงนี้เมื่อยบ่นอนจักเทื่อ
อะ เนี่ยแล้วก็
แต่เป็นมนุษย์หิน
เนี่ยเนี่ยนะอืมเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
หายจริงเนี่ย
โอ้พี่น้องพอครัวเฮาครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ด
ท่านี่ ท่านี่มันคือซุ่มอยู่ในอันปูปลาน้ำเต้า
ฮะ
อันนี้จะเปิดก็ได้ดอกกระติลิก
อิหยังเกาะ
อันท่านี่แหม่มันคือซุ่มอยู่ในปูปลาน้ำเต้า พี่สัวนี่แหม่ท่านี่แหม่มันคือซุ่มอยู่ในอันปูปลาน้ำเต้ากัน
กุ้ง บ่แม่นบ่แม่นเอาออกมาจากกระดาษแผ่นนั้นบ่ <laughs> จงไว้ใช่ไหมยังจงไว้อย่างละตัวกุ้ง
พอได้เอาไปเฮ็ดอันฟอสซิลติ
ปู เออ ปูปลาเอาลงแบบสดๆเลยบ่ต้องลงใส่กระดาษ
มาจากเอ่อเอ่อเอ่อวรชัย
ครับผม
อันนี้ถ้ามาพัทยาก็ต้องไปซื้ออาหารทะเลที่นาเกลือ
อ
นาเกลือใช่ไหม
อ่า นาเกลือ
ืม เป็นเป็นแหล่งของมันเลยใช่ไหมครับ
นาเกลือ เป็นแหล่งของมันเลยแล้วเป็นแหล่งของมันแล้วก็สดสดมาจากเรือ
เป็นแหล่ง ครับ
เออ สดสดมาจากเรือ แล้วก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ เออมันก็
อืมอันนี้ประมาณโลเท่าไหร่ครับกุ้งนี่
ขอจะตัวขอตัวหนึ่งบ่ไอ้าย
โลละ สามสามร้อยกว่ามีสามร้อยกว่า
มาเอามาเอา
สามร้อยกว่า
คนดังพี่ป้ายย่างกุ้งดังแล้วเนาะนี่เห็นบ่นี่
สามร้อยกว่า สองร้อยหกสิบมันแล้วแต่เราจะซื้อราคา
ดังไฟได้นี่
อืม
ไหนแต่สองร้อย
แล้วหอยอันอันนั้นเหรอครับ หอยหอยเลือด
หอยก็ประมาณร้อยหกร้อยเจ็ด
หอยแครง อืม ครับพี่น้องครับผม ย่างสดๆนะครับ ย่างสดๆอ่ะมาไอ้มาซิมเขาก่อนเฮา
นี่สนใจว่ามาจากพม่าใช่ไหมครับ
ซิมมึง ซิมแจ่วซีฟู้ด
เคยพม่าบ่นี่
หึ
เคยพม่าบ่นี่
ยุ่งก้าง
ย่างกุ้ง
ได้ครับคนละตัวชิมดิเดี๋ยวจะทำการชิมนะครับผม กุ้งตัวบักใหญ่พี่น้อง อืม
เดี๋ยวเกครับเสร็จแล้วเก็บได้เก็บไว้บ้างอีกหน่อยเตาเนี่ย
เออเออเอาหวันอยู่แล้วเนาะ
นี่ครับพี่น้อง ผู้เพิ่นตำแจ่ว
ชิมก่อน
อืม
เอา
อันนี้
อืม
ก่อนเป็นไง
เพิ่ม
สมปะ
เพิ่ม
เริ่มสมแล้ว
มะนาวอีกครับผม
ได้
ครับ
เออฮ้อน
เอามีดเสือ
เออฮ้อนอือฮ้อน
อืมอืมหวานพี่น้อง
โอ้ยฮ้อน
ให้มันกินก่อน
ฮ้อนปานใดก็บ่เซาฮ้อนให้
อืม
น่าจะพอดีแล้วล่ะเนาะพอดีปะอันเสสุด
พอดีครับแม่นใส่สมครับโอเคครับพี่น้องครับผม ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนที่เขามารับชมคลิปนะครับ ที่เขามากดไลค์ให้ ผมก็สิ <coughs> ลงคลิปไปส่ำนี้กันแล้วกันเนาะนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ